สะดวกมากเลยสะดวกมาตลอดจนกระทั่งเมื่อเช้าเนี่ยไม่สะดวกเลย
นะ ลองย้อนไปที่สะดวกอะเพราะเราไม่มีตัณหาเข้าไปจัดแจง
ใช่
แต่พอตัณหาเข้าไปจัดแจงอยากได้อยากสะดวกอย่างนั้นอีกมันก็เลยเสียหายไปหมดเลย
มันเสียหายเพราะว่าเป็นมาโยมบอก รู้สึกรู้สึกรู้สึกโยมก็เลยรู้สึกรู้สึกไป รู้สึกบอกตัวเอง รู้แล้วนี่ ยืนนั่งโยมจะได้ท่านั่งมากกว่านั่งแล้วก็ยืนแล้วก็เดินแต่การเดินกับการนั่งเนี่ยโยมจะรู้สึกมากกว่า ยืนเนี่ยโยมจะเพิ่งจะรู้สึกเมื่อเช้าว่ายืนน่ะมันเป็นเหมือนแท่งทึบ
แต่จริงๆอ่ะยืนเนี่ยมันไม่ค่อยมีความรู้สึกที่จะมารู้หรอกเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ ที่นิ่งๆเล็กน้อย
ใช่ โยม
จากนั่งแล้วก็ไปยืนแล้วจากยืนก็ไปเดิน ไอ้ยืนเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เล็กๆน้อยๆ
ใช่แต่โยมจับได้ว่าพอยืมแท่งทึบปุ๊บโยมรู้สึกปวด
นะ
เหมือนกับมันตึงที่ขาดึงที่น่องก็เลยบอกอ๋อ
ก็
นี่ เราตึงเนี่ยนามรู้ว่าเป็นทุกข์เพราะว่ามันแท่งเนี้ย
ไม่ต้องไปคิด
ก็อธิบายคือ
ไม่ต้อง
ก็เลยไปเนี่ยค่ะมันก็เลยไป
เอาแค่ความรู้สึกที่รู้นะพอแล้ว
ใช่มันก็เลยไปเลยทีเนี้ย
ใช่เอาแค่ว่ามันทุกข์ปวดเมื่อย
ก็เลยไป ใช่
เป็นทุกข์แค่นั้นนะพอไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็หรอก
ใช่ ค่ะก็เลยต่อเลยทีนี้พอเห็นสีใบไม้โอ้ วันนะโอ้
อ๋อไอ้นี่มัน
รูปกระทบรูปารมณ์
ไอ้นี่อภิธรรมขึ้นสมอง
มันไปเลยทีนี้มันไป ใช่ พอเข้าห้องก็เลยฟุ้งไงพระอาจารย์ก็เลยไม่ได้อะไรเลยทีนี้ไม่ได้เลย
ก็ได้อภิธรรมเนี่ยคิดนึกปรุงแต่งเอา
ใช่ก็เลย
แต่ตัวสภาวะจริงๆเขาว่ามันไม่มีการคิดนึกปรุงแต่งหรอก
เข้าใจไงพระอาจารย์
สภาวะมันเป็นปรมัตถ์เป็นใบ
เพราะว่าโย
แต่ไปคิดนึกปรุงแต่งมันเป็นบัญญัติ
มอยู่เหยาะ2 วัน วันที่1กับวันที่2รู้สึกโล่งๆสบายๆดูเดินดูนั่ง ดูเดินดูนั่งดูเดินดูนั่ง2อิริยาบถเนี่ยก็สบายๆแล้วก็บอกตัวเองแค่นี้ก็รู้สึกแล้วนี่ก็แค่นี้ บางที โยมก็รู้ว่าโลภะนะพระอาจารย์นะก็มีแค่นี้เหรอ
มันต้องการให้รู้มากกว่านั้น
อยากรู้ไงใช่ใช่มีแค่นี้เหรอเบาๆไม่เห็นก็สะดวกดีนี่ไม่เห็นมีเพราะโยมไม่มีภาระอะไรใช่ไหมอยู่ตรงนั้นมันก็สัปปายะมันก็ทำได้2อย่างเนี่ย
ใช่
เดินนั่งเดินนั่งอยู่แค่นี้พระอาจารย์
อาตมาก็บอกไว้แล้วว่าเอาแล้วแต่เขาจะรู้ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
มันก็ได้แล้ว ค่ะพระอาจารย์
แค่นั้นแหละ
ก็เลย
แต่ถ้าจะไปทำให้เขารู้เพิ่มขึ้นตัณหาเขาก็เริ่มทำงานแล้ว
ก็ ใช่เมื่อเช้านี้ก็เลยไม่ได้อะไรเลย
แล้วพอมันไม่ได้อย่างที่มันต้องการเดี๋ยวมันก็หงุดหงิดรำคาญ
ถูกต้อง
โทสะมันก็มา
ใช่
ก็เรียนรู้กับเขา
เจ้าค่ะ
เพราะตัณหาเนี่ยเขาอยากดีอยากถูกอยากได้ ทุกเรื่องทุกอย่าง
แล้วโยมก็เรียนถามพระอาจารย์ว่าให้ดูอิริยาบถแต่มันก็จะไป นั่งกับเดินได้เห็นอย่างเงี้ยหรือคันอะไรมันจะทำไปแล้ว
เขาจะไปนั่นนะแล้วก็ไปรู้ตาม
มันจะทำไปแล้วถึงจะรู้ตามทุก
แค่นั้นนะพอแล้ว
ทุกอย่างทุกอย่างค่ะ
นั่นน่ะอย่างเงี้ยพอคันก็เกาแล้วก็มารู้ตามปกติเราเคยรู้ไหม ที่ทำอยู่นั่นน่ะเราไม่รู้หรอกแต่ต่อมาทำไมถึงมารู้ตาม
อืม อ๋อ
มันก็ต่างกับที่ทำแล้วไม่รู้แล้วก็เริ่มทำแล้วก็มารู้ตามไง
ค่ะ เออ
ขณะที่รู้ตามนั่นเป็นอะไรอ่ะ ก็สติอ่ะที่เขารู้ที่ทำแล้วไม่รู้ก็ไม่มีแล้วก็แค่นี้แหละ
เจ้าค่ะ ก็เจ้าค่ะ ทีนี้โยมก็พยายามจะ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอก
รู้เรื่องการกินอาหารแต่โยมก็ทำไม่ได้
เอาอย่าไป
สักมื้อเลย มื้อหนึ่งก็ยังทำไม่ได้เลย
พยายาม ทำเหมือนที่อยู่บ้านนั่นแหละ ก็กินเหมือนอยู่บ้าน
อยากรู้ว่าก็รู้รสนะพระอาจารย์แต่ว่า แล้วจะทำอะไรเนี่ย
ประสาทลิ้นยังดีมันก็ต้องรู้สิรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอะไรนี่แหละแต่ถ้าไม่รู้ที่น่าเป็นห่วงใช่ไหมประสาทลิ้นเสีย
พระอาจารย์ เจ้าค่ะ
มันก็ต้องรู้มันแต่ที่ตัวอยากรู้นั่นมันไม่ใช่ลิ้นเขาเรียกว่า ตัณหารัสตัณหา ความยินดี
แล้วในการปฏิบัติในเรื่องการกินล่ะพระอาจารย์
อ๋อแล้วแต่เขาจะรู้อีกเหมือนกันไม่ใช่เราคิดว่าจะให้เขารู้
เรา อืม
ต่างกันนะถ้าแล้วแต่เขารู้อ่ะก็เอาข้าวใส่ปากเคี้ยวๆแล้วก็กลืนเหมือนกันแต่จะรู้หรือไม่รู้อ่ะแล้วรสชาติเนี่ยเขาก็รายงานให้รู้อาหารเขารสชาติเขาเป็นยังไง เปรี้ยวหวานมันเค็ม เขาก็จะมีเขาอยู่ประสาทลิ้นยังดีเขาต้องรู้ แต่ทีนี้ เรียกว่ารัสตัณหาเนี่ยความยินดีพอใจในรสอ่ะ กับที่ เขาเคยชินกับไอ้ตาก็ดูมือก็ตากปากก็เคี้ยวใจก็คิดมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันถึงไม่ได้รู้รสรู้เรื่องราวที่กิน กินจนหมดกินโตไปแล้วบางทียังไม่รู้เรื่องอ่ะ เพราะว่ามันจะตักกันไหนตามันก็ดูแล้วจ้องไปแล้วมือก็ไปคว้ามาแล้วใส่ปากแล้วเคี้ยวกลืนแล้วแล้วใจก็คิดนึกปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆนั่นแหละเนี่ยมัน เขาเรียกว่าสูตรของตัณหาเขาตาก็ดูมือก็ตักปากก็เคี้ยวใจก็คิดเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกคนทั่วไปเป็นอย่างนี้แหละ
นั่นน่ะ เรา
ก็เรียนรู้กับเขาอย่างนี้แหละ
เราเรียนรู้ยังไงพระอาจารย์
นั้น เอาเรียนรู้ที่เราเป็นอยู่แล้วนั่นแหละตัวเก่าของเราเป็นยังไงเรียนรู้อย่างนั้นแต่ถ้าเราไปคิดจะทำอะไรกับเขาจะไปรู้กับเขาเราจะไม่รู้จักตัวจริงตัวนี้นะ ไปเรียนรู้ที่เราเป็นจริงๆชีวิตประจำวันของเราอ่ะวันหนึ่ง กินข้าวกี่มื้อ แล้วมื้อหนึ่งกินกี่ปิ่นโต แล้วรู้บ้างไหมเนี่ยเรียนรู้กับที่เขาทำอยู่แล้ว แล้วไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เพราะปกติเราไม่รู้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ ลองไปเรียนรู้ไอ้ที่เราไม่รู้บ้างที่เราทำอยู่แล้วนั่นแหละ ไม่ใช่ให้ไปคิดจะทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษนะต้องรู้นะอย่าเผลอนะ ไม่ได้ไม่ใช่ไปสั่งไม่ได้ทำอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
เพราะธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นเขาเรียกความเคยชิน
เจ้าค่ะ
เคยชินกับโลภะกับโมหะ
เจ้าค่ะ
แต่เราไปรู้เขาเมื่อไหร่ความเคยชินเขาก็หายไป เพราะว่ามีความเพียรกับสติตรงนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
แต่ไม่รู้ก็จะทำไปอย่างนั้นแหละลองทำไปอย่างนั้นก็เรียนรู้กับเขาที่เราทำอย่างนั้นเนี่ยแล้วเวลา ล้างปิ่นโตรู้อีกไหม เวลามาแปรงฟันรู้อีกไหมเนี่ยมันมีทุกข์กับแก้ทุกข์อยู่นี่แหละ
ก็
แล้วปิ่นโตมายังคอยไหม มีคอยไหมหิวไหม
ตอนเช้าหิว
เช้าเช้า
แต่กลางวันมารู้สึกเร็วชิดกัน
ก็เรียนรู้เขาอีกมันมีไอ้จิตที่รอคอยอ่ะปิ่นโตเมื่อไหร่จะมา มันหิวอะไรอย่างนี้แหละก็มี นะ
นะคะ
แล้วแต่จะรู้ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนถ้าไม่มีไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีกอย่าไปคิดจะทำอะไรเป็นพิเศษกับเขา ให้รู้แบบปกติธรรมดา
เจ้าค่ะ
เพราะธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้แหละ เขาเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องทุกคนแหละนะ
เจ้าค่ะ
น้อยคนน้อยครั้งที่เขาจะมาเรียนรู้ได้เพราะนั้นจึงต้องมาฝึกไงมาฝึกฝนมาอบรม มาเจริญสติปัฏฐานตรงนี้แหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะหมดแล้ว
ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยากหรอกนะแต่ที่ยากเพราะมันไม่เข้าใจ
ค่ะ
เอาต่อไปใครดีอะ โยมต้อย มีอะไรจะให้ช่วยบ้าง
เป็นโยมนำเรียนพระอาจารย์แล้วกันนะคะ
ได้
คือ จริงๆโยมก็อย่างที่บอกว่าโยมเคยปฏิบัติ มาบ้างนะคะ แต่ตอนนี้โยมก็คือ ฟังจากพระอาจารย์แล้วโยมก็ไปดูในเรื่องของรูปนั่งรูปนั่งโยมก็เห็นท่าทางการนั่ง เป็นรูปนั่งในภาพรวมโยมชอบใช้คำพูดอย่างนี้ว่ามันเป็นภาพรวม มันไม่ได้เหมือนนิ่งไปอยู่ที่ตรงใดตรงหนึ่งนะคะ
ใช่
โยมเห็นในภาพรวมว่าเป็นอาการท่านั่งนะคะ สิ่งที่โยม พอนั่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยโยมรู้ว่ามันมีปวดเมื่อย แล้วก็ในขณะที่นั่งเนี่ยมันเหมือนตัวสัมปชัญญะเนี่ยมันจะช่วยทำงานโยมคิดอย่างนั้นนะคะว่า มันมีเสียงมาเดี๋ยวเสียงรถวิ่ง มันหูมันก็ไปได้ยินเสียงรถวิ่ง พอรถมันวิ่งหายไปเดี๋ยวมันก็มีนกร้องโยมก็จะเห็นที่นกมองไปที่นกอย่างนี้ค่ะก็คือโยมจะมองเหมือนกับพอมีตัวอะไรที่มันมากระทบหรือมันมาเกิดขึ้นเงี้ยโยมก็จะ เห็นตัวนั้นเข้ามาแต่คือมันเหมือนกับมีอารมณ์นั้นมากระทบถ้าจะใช้คำพูดอย่างนั้นนะ
ใช่
ว่าอารมณ์นั้นมาโยมก็เห็นอารมณ์นั้นผีเสื้อบินผ่านโยมก็หันไปมองก็คือมองแล้วบางครั้งโยมก็มองยาวเลยไปจนมันบินไปไหนแล้วโยมก็กลับมาที่รูปนั่ง
อารมณ์มากระทบ ทางตาทางหู
รูปนั่งพอกลับมาดูที่รูปนั่งโยมก็จะมีอาการเหมือนว่า ดูรูปนั่งนะคะใช้คำว่าดูรูปนั่งโยมก็จะเห็นอาการแน่นตึง ก็เหมือนกับยังเพลินกับผีเสื้ออยู่โยมก็ยังไม่อยากเปลี่ยนเหมือนมีความพอใจที่อยากจะกดทับตัวเองอยากจะนั่งอยู่จนถึงจุดหนึ่งที่โยมทนไม่ได้และโยมก็จะเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บโยมจะมีความรู้สึกว่าสบายเพราะว่ามันเปลี่ยนอิริยาบถจากอาจจะขยับแขนหรือขยับขาอย่างเงี้ย โยมก็จะ มีอาการเห็นความชอบใจของตัวเองนิดๆแต่โยมไม่ได้ทันถึงขนาดว่ามันเป็นอะไรหรือยังไง โยมแค่ว่า เราก็ชอบใจจังเลย
ก็ไม่เป็นไรแต่อีตอนที่กลับมาเนี่ยสิมันต้องดึงต้องบังคับอะไรไหมเวลาเขาไปทางตาทางหูทาง
เหมือนพอ ค่ะ ไม่
ใจอ่ะ เขากลับมารู้รูปที่นั่งเองใช่ไหม
คือ กลับมารู้ค่ะ ค่ะ คือโยมก็จะเรียนถามพระอาจารย์ว่าถ้าสมมุติว่าโยมนั่งโยมรู้รูปนั่ง หรือรูปยืนอยู่เงี้ยโยมได้ยินเสียงรถเสียง ต้นเสียงใครเสียงดังต่างๆหรือมีสิ่งที่มากระทบโยมได้ยินโยมรับรู้แล้วแต่โยมไม่ไปสนใจสิ่งเหล่านั้นได้ไหมคะ แต่โยมรู้ว่า
คือจริงๆอ่ะเขาได้ยินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาได้ยินแล้วเอาเสียงมาก็ต้องได้ยิน
ค่ะเสียงได้ยินค่ะได้ยินรู้ด้วยว่าเป็นเสียงรถหรือว่าเสียงรถแต่โยมรู้แล้วว่าเป็นเสียงนั้นแต่โยมจะไม่เอาใจโยมไปใส่กับเสียงนั้นโยมจะกลับมาหากายโยมที่กำลังอยู่ในท่าไหนอย่างนี้ได้ไหมคะ
คืออย่างนี้นะละประสาทหูยังดีเสียงมาปรากฏเขาต้องได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อได้ยินแล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นเสียงอะไรตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
พอได้ยินแล้วเขาก็ผ่านไป
ค่ะ
แล้วก็มารู้สึกตัวในรูปที่นั่งนอนยืนเดิน
แล้ว ค่ะ
แต่อย่างนั้นก็ได้
ได้ไหมเพราะว่าพอกลับมาดูกายอีกทีหนึ่งก็จะมีละยุกยิกตรงนั้นปวดตรงนี้ทนได้ก็ทน
ก็มาเรียนรู้กายที่เขามีแต่ทุกข์ก็แก้ทุกข์
ค่ะ ค่ะก็เลยก็เปลี่ยนบางทีก็ต้องเหมือนกับว่ายังเพลินกับเสียงรถวิ่งไปไหนเพลินจนเสียงรถหมดแล้วก็กลับมาดูตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ อันไม่ได้ดึงค่ะ
ถ้าเพลินนี่คือเราตามเสียง
ตามเสียงค่ะอันนั้นรู้ว่าตามเสียง
ก็ให้รู้ว่าเขาตามเสียงไป
ก็เลยเหมือนตรงนี้จะเรียนถามพระอาจารย์ว่าโยมรู้แล้วแต่โยมไม่ตามเสียงได้ไหมคะโยมรู้ตัวเองโดยที่ไม่ได้กลับมาค่ะเหมือนกลับมารู้ตัว
ก็ได้ ก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัว กลับมารู้ตัวกำลังนั่งนอนยืนเดินกำลังทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ อย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้
ค่ะ
เพราะถ้าตามไปอ่ะมันก็ไม่ได้มารู้ตัวดิ
เหมือนเราไปหลงในอารมณ์ตรงโน้นไป
มันก็ไปเรื่องรถเรื่องคนเรื่องนู่นนี่นั่นเสียงต่างๆ ก็กลับมารู้ตัว
ค่ะเพราะตรงนี้
กลับมารู้รูปยืนเดินนั่งนอน
ค่ะตรงนี้โยมมีความเข้าใจว่าเหมือนกลับมารู้ที่สติปัฏฐานก็คือตอนนี้กายนั่งอยู่
มารู้
โยมจะได้ยินได้เห็นได้อะไรพวกนี้โยมเห็นแล้วรู้แล้ว
เขาจะไปเองแหละเพราะประสาทหูยังดีประสาทตายังดีเขาก็ต้องเห็นต้องได้ยิน
ค่ะ ค่ะ กระทบปุ๊บ ค่ะ
แต่พอเห็นได้ยินแล้วเราไม่ตามเขาไป
ค่ะ ค่ะ
และตอนกลับมาก็ไม่ใช่ดึงเอาบังคับเอาไว้
ค่ะก็คือจะรู้ว่าอาการที่ตัวเองถ้าดึงกลับมามันจะตึงจะแน่น
นะ ใช่มันจะไปควบคุมบังคับเขา
มันไม่เบาค่ะมันไม่เบา
แล้วมันจะไม่ชอบที่มันไป
ค่ะ
และมันจะชอบที่มา
ค่ะใช่ค่ะ โยมก็เลยได้ข้อสรุปอีกอันนึงไม่รู้โยมเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก สติเนี่ยถ้าเรารู้มากๆนานๆมันจะเหมือนเป็นการอยู่จุดใดจุดหนึ่งเหมือนเรามีสติอยู่กับรูปนั่งเราก็จะนั่งจนนิ่งไปแต่ถ้าตัวสัมปชัญญะเนี่ยมันจะเป็นตัวมาช่วยให้สติเรารับอารมณ์ทั้งหกไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็อารมณ์ทางใจ
ตรงนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตัวสัมปชัญญะนะตัวนี้เรียกว่าประสาทตาหูจมูกลิ้นกายใจเขายังดีเขาก็ต้องรับ
โยมเข้าใจถูกไหมคะ อ๋อค่ะ
แต่ยังไม่ได้เป็นตัวปัญญาสัมปชัญญะอะไร
อ๋อค่ะ
ยังไม่เป็น
ค่ะ
เพราะคนปกติธรรมดาทั่วไปที่เขาไม่ปฏิบัติประสาทหูตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาดีเขาก็ต้องเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัส
ค่ะ
แต่เป็นปกติของคนที่ไม่ได้ปฏิบัติ
เพียงแต่เขาไม่ได้มาดูและไม่ได้มาทำความเข้าใจใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่เห็นข้อแตกต่าง
เขายังไม่ได้บังแต่ว่าไม่ใช่เกิดจากปัญญา
อ๋อค่ะค่ะ
ที่มารู้ตัวนี้ที่มารู้ตัวตรงนี้สิ
ค่ะคือ
มารู้ตัวในรูปที่นั่งนอนยืนเดินตรงเนี้ย สติปัญญาจะเกิดก็มาเกิดตรงปัจจุบันรู้ตัวตรงนี้แหละ
ค่ะคือกลับมาที่ฐานไม่ว่าจะเป็นฐานยืนเดินนั่งนอน
ใช่มันจะมาตรงนี้แหละต้องฝึกตรงนี้ก่อนฝึกสติในการที่จะมารู้เนื้อรู้ตัวก่อน
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปเพราะอารมณ์เนี้ยมาเขาก็ไป
ใช่ค่ะ
เพราะประสาทเรายังดีตาหูจมูกลิ้นกาย
เพราะมัน ค่ะเพราะโยมก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็เสียงโน่นนี่นั่นบางทีมันก็มี 3-4 เสียงแต่แล้วแต่เสียงไหนที่มันจะชัด
มันจะต่างกับเมื่อก่อนนี้ที่โยมทำ
บางเสียงแล้วก็หลงตา
อานาปานสติ ประสาทหูมันก็ดี
ค่ะแต่เราปิด
รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆมันก็มีมันก็มาแต่เราไม่สนใจอันนั้นเพราะคิดว่าอารมณ์เหล่านั้นไม่ใช่อารมณ์การ
ค่ะ
ปฏิบัติไม่ใช่อารมณ์กรรมฐาน
ค่ะ
อารมณ์กรรมฐานของเรามีอย่างเดียวกำหนดลมหายใจเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อารมณ์อื่นก็มาก็มาฉันก็ไม่เอาก็แกแล้วก็
ค่ะ
ฉันไม่ใช่อารมณ์กรรมฐานไม่ใช่การปฏิบัติฉันจะเอาเฉพาะอารมณ์กรรมฐานการปฏิบัติ กำหนดลมหายใจก็จะมาเฉพาะที่เดียวตรงนี้แต่ตรงนี้จะให้เขาเป็นอิสระ
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะเฉพาะจะมาที่กำหนดลมหายใจอย่างเดียว เขาอาจจะรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารที่โยมว่าไปแล้วแหละ
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวรู้ตัวตัวนี้ไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจนะ
ค่ะรู้อยู่ที่
ใจต้องออกมารู้ที่กายนะ
ค่ะ ค่ะรู้ที่กายที่กำลังยืนกำลังเดินอยู่นี่ค่ะ
ใจ อันนี้ต้องเน้นว่า
กลับมาที่กายเดิน ค่ะ
ไม่ใช่รู้ที่ใจเพราะคนที่ทำสมถะภาวนามาก่อนน่ะ มันจะทำงานอยู่ที่ใจมันรู้อยู่ที่ใจรวมอยู่ที่ใจ
ค่ะ
แล้วก็จะเพ่งไปหาอารมณ์
ค่ะ
แต่